ข้างหน้าโรยด้วยเผือก ข้าวเหนียวที่แช่นะคะ ไม่แฉะค่ะ เป็นตัวสวย
Vor allen Dingen glaube ich, dass das
ซื้อ เผือกมาจ้ะ
C O zwei und die weiteren C O zwei
เดี๋ยวจะมาใส่
sehr, sehr stark von
หน้าข้าวหลามจ้ะ
Entwicklung getrieben wird. Das ist, glaube ich, wichtiger als jede Klimakonferenz. Wenn es uns tatsächlich gelingt,
ก็ต้มเผือกนะคะ เดี๋ยวจะทำไส้ เรามากวนเผือกนะจ๊ะ ใส่กะทิลงไปจ้ะ จะทำหน้าข้าวหลามนะจ๊ะ แช่ข้าวเหนียวไว้นะคะ ข้ามคืน แช่ข้าวเหนียว ใช้ถั่วสำเร็จรูปของประเทศนี้ค่ะ ถั่วเขาไม่แข็งค่ะ อร่อย เป็นถั่วกระป๋องนะจ๊ะ นิ่มอร่อยจ้ะ หลังจากที่เราแช่ข้าวเหนียวไว้ค้างคืนนะคะ เราก็มากรองน้ำให้สะเด็ด หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่กะทินะคะ สะดวกสบาย กะทิสำเร็จรูป กะทิกล่อง ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วแต่ชอบหวานชอบ หวานมากหวานน้อย เปิดไฟอ่อนๆจ้ะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือป่น เราก็หาวัสดุที่มีในบ้านนะจ๊ะ มาทำเป็นรูปวงกลม เราก็จะนำมาเนี่ยนะคะ มาม้วนกับกระดาษ กระดาษที่ใช้อบอาหารจ้ะ เราก็จะได้เป็นทรงกลมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาพับก้นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาพับก้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกรอกข้าวเหนียวลงไปจ้ะ มาลองชิมนะคะ รสชาติ หวานมากหวานน้อย ลองชิมกันจ้ะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปนะจ๊ะ แช่ข้าวเหนียวข้างไว้ข้ามคืนนะคะ เพื่อจะให้ข้าวเหนียวเรานุ่มนะคะ ออกมาอร่อย แล้วเราก็ใส่ถั่วนะคะ ถั่ววันนี้ถั่วเม็ดโตจ้ะ ใช้ถั่วแดงนะคะ แทนถั่วดำจ้ะ ถั่วอันนี้เขานุ่มค่ะ น่าทานมาก เราก็จะมาคนให้เข้ากันนะจ๊ะ เผือกที่กวนไว้นะจ๊ะ เผือกที่กวนไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ข้างหน้านะจ๊ะ ก้นกับข้างหน้าเขานะจ๊ะ เราจะทำข้าวหลามใส่หน้าเผือกจ้ะ ตกแต่งดัดแปลงจ้ะ ใส่เผือกลงไปเลยจ้ะ เราก็จะเริ่มมากรอกนะคะ เราจะเริ่มมากรอกข้าวนะคะ ข้าวเหนียวลงไปจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาห่อฟอยล์กันอีกทีนะคะ หลังจากที่ห่อฟอยล์เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันก็จะอ้วนๆนะจ๊ะ เราก็ทำการห่อฟอยล์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งในเตานะคะ อยู่ที่ร้อยแปดสิบนะคะ ข้างล่างเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ในหม้อข้างล่าง อุปสรรคการห่อก็จะมีนะคะ เพราะเราไม่มีเอ่อไม้นะคะ ไม้ข้าวหลามกระบอกข้าวหลาม ซึ่งใช้กระดาษ พอเรากรอกข้าวเหนียวกับน้ำขลุกขลิกลงไป น้ำก็จะไหล นะคะพอกระดาษ กระดาษเอ่อห่ออาหาร โดนน้ำนะคะ ต่อช่วงกรอกต้องเร็วๆนะคะ พอเขาเปียก น้ำก็จะหยดนะคะอุปสรรคในการห่อ ทุลักทุเลแต่ก็ ห่อออกมาได้จ้ะเราก็ต้องกรอกเร็วๆเสร็จแล้วก็นำมาห่อฟอยล์ นี่นะจ๊ะเราต้อง ห่อเร็วๆเลยจ้ะ ไม่งั้นน้ำเขาก็จะจะไหลออกมาตรงนี้นะคะ เราก็ป้องกันเอาเอาฟอยล์มาห่ออีกทีหนึ่ง ส่วนในนี้นะคะ เป็น ข้าวเหนียวกับน้ำกะทิที่เหลือ คือ พอดีฟอยล์หมดเราก็เลย ตั้งไฟ กวนข้าวเหนียวในกระทะเรานี่แหละจ้ะ ดูซิว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร เราก็นำข้าวหลามเราเข้าไปอบกันเลยจ้า ลองมาตั้งอยู่ที่ไฟ สี่สิบนาทีจ้ะ มาชมนะคะข้าวเหนียวส่วนที่เหลือ เราก็จะทำเป็นขนมเบื้องไปเลยจ้าไฟอ่อนๆ ไป ผ่านไปได้ห้าสิบนาทีจ้ะ หัวร้อน เรามาลองแกะดูนะคะข้างในก็ยังไม่สุกนะจ๊ะเดี๋ยวเรา ไปอบต่อกันจ้ะเพราะเราทำอันใหญ่ หน้าตาข้าวหลามนะจ๊ะ อยู่ในเครื่องนะคะเราก็กลับไปกลับมา กลับด้านนะจ๊ะเหมือนข้าวหลามอยู่ในไม้ไผ่เลยจ้ะ มาชม หน้าตาข้าวหลามกันนะจ๊ะ ใช้กระดาษ แล้วก็ฟอยล์นะคะห่อ อันนี้ก็จะเป็นเผือกนะคะข้างหน้าที่เราใส่ไป ข้างหน้าโรยด้วยเผือก ข้าวเหนียวที่แช่นะคะ ไม่แฉะค่ะเป็นตัวสวย มาดูด้านเล็กกันดูนะจ๊ะ การทำข้าวหลามนะคะโดยการแช่ข้าวเหนียว สูตรนี้ได้ผลดีจ้ะ ดีฝ่าเอาข้าวเหนียวไปกวน แล้วมานึ่งนะจ๊ะ ก็เราก็ใช้เวลา ใช้เวลานึ่งเอ่อนานหน่อยนะจ๊ะหนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็เช็คแล้วก็กลับด้านนะคะ จะได้เม็ดข้าวเหนียวที่พอดีจ้ะไม่แฉะจ้ะข้าวหลามก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำมาลองทำทานกันดูค่ะ